ข่าวดีแชร์ได้ ขอดาบต้นเขาหินซ้อนไปนั่งกลางหัวใจประชาชนได้บอกครับ ข่าวดีแชร์ได้เรื่องราวประทับใจชวนซาบซึ้งของดาบต้นเขาหินซ้อน ตำรวจสภ.เขาหินซ้อนจังหวัดฉะเชิงเทรา
คนที่แต่งตัวมอมแมมเดินอยู่ข้างทางมักจะถูกมองว่าเป็นคนไม่ดี วันนี้ก็เช่นกัน ขณะที่กำลังตั้งด่านตรวจก็เหลือบไปเห็นอีกฝั่งของถนน มีชายคนหนึ่งใส่ชุดดำในมือถือถุงกำลังเดินมาตามทาง จึงได้ทราบว่าชื่อพี่กึ๊บเป็นชาวบุรีรัมย์แกบอกว่าทำงานเป็นรปภอยู่ระยอง แต่มาตกงานเงินไม่มี ระหว่างทางได้ลองโบกรถ แต่ก็ไม่มีใครจอดรับ เดินทางมาประมาณ สาม วัน เดินไปพักไปค่ำที่ไหนนอนที่นั่น จากนั้นจึงพาพี่กึ๊บไปทานข้าวเพื่อเอาแรงก่อน แล้วค่อยพาไปเปลี่ยนเสื้อผ้าที่แฟลตตำรวจ ภารกิจต่อไปคือการหารถให้พี่กึ๊บไปต่อ เช่นเคยครับ การโบกรถน่าจะเป็นวิธีที่สะดวกที่สุด โบกรถอยู่นานพอสมควร ในที่สุดก็มาเจอรถลุงกับป้าใจดีสองคน แกก็ยินดีให้ติดรถไปด้วย ก่อนออกเดินทาง ผมได้มอบเงินจำนวนหนึ่งให้พี่กึ๊บและได้ให้เบอร์ติดต่อกับลุงเอาไว้ ต่อมาอีก สองสาม วัน ก็ได้รับการติดต่อจากแม่พี่กึ๊บว่าลูกชายมาถึงบ้านอย่างปลอดภัย
ชาวเน็ตที่เห็นคลิปต่างชื่นชมกันเป็นจำนวนมาก ต่างบอกว่าเป็นแบบอย่างของตำรวจที่ดี แบบนี้ถึงเรียกว่าตำรวจของประชาชน